พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมกิจการของอัครทูต บทที่ 18 เปาโลที่เมืองโครินธ์ หลังจากนั้น เปาโลจึงออกจากกรุงเอเธนไปยังเมืองโครินธ์ ท่านพบยิวคนหนึ่งที่นั่น ชื่ออาควิลลา ซึ่งเกิดในแคว้นปอทัส แต่เพิ่งมาจากประเทศอิตาลี กับภรรยาที่ชื่อปรินซิลลา เพราะจักรพรรดิคลาวดิอัส มีรับสั่งให้พวกยิวทั้งหมดออกไปจากกรุงโรม เปาโลจึงไปหาคนทั้งสอง ท่านอาศัยและทำงานอยู่กับเขาทั้งสอง เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นช่างทำเต็นท์ด้วยกัน เปาโลนั้นถกปัญหาในธรรมศาลาทุกวันสะบาโต และชักชวนทั้งพวกยิวและพวกกรีกให้เชื่อ พอซีลาสกับทิโมธีมาจากแคว้นมาซิโดเนีย เปาโลก็ทุ่มเทกับการประกาศพระวจนะ และเป็นพยานกับพวกยิวว่า พระคริสต์นั้นคือพระเยซู แต่เมื่อพวกเขาต่อต้านและกล่าวคำหยาบช้า เปาโลจึงสะบัดเสื้อผ้ากล่าวกับพวกเขาว่า โทษที่ท่านทั้งหลายต้องตายนั้น พวกท่านต้องรับผิดชอบเอง ข้าพเจ้าไม่มีโทษแล้ว ตั้งแต่นี้ไป ข้าพเจ้าจะไปหาคนต่างชาติ ท่านจึงออกจากที่นั่น แล้วเข้าไปในบ้านของชายคนหนึ่ง ชื่อทีทีอัสยูทัส ซึ่งเป็นคนที่นับถือพระเจ้า บ้านของเขาอยู่ติดกับธรรมศาลา คริสปัส นายธรรมศาลากับทั้งครัวเรือนของท่าน ก็มาเชื่อถือในองค์พระผู้เป็นเจ้า และชาวโครินธ์หลายคน เมื่อฟังเปาโลแล้วก็เชื่อถือ และรับบัพติศมา และองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเปาโลทางนิมิตในคืนหนึ่งว่า อย่ากลัวเลย แต่จงกล่าวต่อไป อย่านิ่งเสีย เพราะว่าเราอยู่กับเจ้า และจะไม่มีใครต่อสู้ทำลายเจ้า เพราะว่ามีคนจำนวนมากในนครนี้ที่เป็นประชากรของเรา เปาโลจึงอยู่ต่อไป และสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าตลอด1 ปีกับ 6 เดือน แต่เมื่อกาลิโอเป็นผู้สำเร็จราชการแคว้นอาคายา พวกยิวรวมตัวกันขึ้นต่อสู้เปาโล และนำตัวท่านไปศาลฟ้องว่า คนนี้ชักชวนคนทั้งหลายให้นับถือพระเจ้าในทางที่ผิดกฎหมาย เมื่อเปาโลกำลังจะพูด กาลิโอก็กล่าวกับพวกยิวว่า นี่แน่พวกยิว ถ้าเป็นเรื่องการอธรรม หรือเรื่องอาชญากรรม ข้าก็เห็นสมควรที่จะฟังพวกเจ้า แต่ในเมื่อเป็นการโต้แย้งกันเรื่องถ้อยคำกับเรื่องชื่อและธรรมบัญญัติของพวกเจ้า พวกเจ้าก็จงวินิจฉัยกันเอาเองเถิด ข้าไม่อยากเป็นผู้พิพากษาตัดสินข้อความเหล่านั้น ท่านจึงไล่พวกนั้นไปจากศาล เขาทั้งหลายจึงจับโสเทเนส นายธรรมศาลามาเฆี่ยนข้างหน้าศาล แต่กาลิโอไม่สนใจเรื่องนี้เลย เปาโลกลับสู่เมืองอันทิโอก เปาโลพักอยู่ที่นั่นอีกหลายวัน แล้วท่านจึงลาพวกพี่น้องลงเรือไปยังแคว้นซีเรีย และปริสสิลลากับอาควิลลาก็ไปด้วย เปาโลกล้อนผมที่เมืองเคนเครีย เพราะท่านบนตัวไว้ เมื่อมาถึงเมืองเอเฟซัส เปาโลก็ละปริสสิลลากับอาควิลลาไว้ที่นั่น ตัวท่านเองเข้าไปในธรรมศาลา และถกปัญหากับพวกยิว เมื่อคนเหล่านั้นขอให้ท่านอยู่กับพวกเขาต่อไปอีก ท่านก็ไม่ยอม แต่ลาพวกเขาไปโดยกล่าวว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ข้าพเจ้าจะกลับมาหาพวกท่านอีก แล้วเปาโลก็ลงเรือแล่นออกจากเมืองเอเฟซัส เมื่อมาถึงเมืองซีซาริยา ท่านขึ้นไปคำนักคริสตจักร แล้วลงไปยังเมืองอันทิโอก เมื่อพักอยู่ที่นั่นระยะหนึ่ง ท่านจึงจากที่นั่น และเดินทางต่อไป จนทั่วแคว้นกาลาเทียและฟรีเจีย เพื่อจะช่วยชูกำลังพวกสาวก พันธกิจของอปอลโล มียิวคนหนึ่งชื่ออปอลโล เกิดในเมืองอเล็กซานเดรีย เป็นคนมีโวหารดี และชำนาญมากในเรื่องพระคัมภีร์ ท่านมายังเมืองเอเฟซัส อปอลโลคนนี้ได้รับการอบรมในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า และมีใจกระตือรือร้นกล่าวสั่งสอนอย่างถูกต้องในเรื่องเกี่ยวกับพระเยซู แม้ว่าท่านจะรู้แต่เพียงบัพติศมาของยอห์นเท่านั้น ท่านเข้าไปในธรรมศาลาสั่งสอนด้วยความกล้าหาญ แต่เมื่อปริสสิลลากับอาควิลลาฟังท่านแล้ว ก็รับท่านมาสั่งสอนให้รู้ทางของพระเจ้าให้ถูกต้องยิ่งขึ้น เมื่ออปอลโลต้องการจะข้ามไปยังแคว้นอาคายา พี่น้องก็หนุนใจท่าน และเขียนจดหมายฝากไปถึงสาวกที่นั่น ให้รับรองท่านไว้ เมื่อไปถึงแล้ว ท่านก็ได้ช่วยเหลือคนทั้งหลายที่เชื่อโดยพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมาย เพราะท่านโต้แย้งกับพวกยิวอย่างแข็งขันต่อหน้าคนทั้งปวง และอ้างพระคัมภีร์ชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคือพระคริสต์